วัสดีพี่น้อง วันนี้เฮาก็ตื่นเช้าเนาะ เฮาก็สิมาเดินเล่นเล่นนะ วันนี้เฮาอารมณ์ดีคือเก่าเนอะ นี่เฮาอารมณ์ดี นั่งตรงนี้ก่อน วันนี้เฮาอารมณ์ดีเนอะ ให้ดูใกล้ๆ จักหน่อยเนอะ นี่ เป็นแบบนี้เลยเนอะ แคมป์เฮา บ้านเฮาหลังนี้เนอะ เฮาก็เดินอยู่เนอะ เดิน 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 เฮาก็เดิน เดิน เดิน โอ้ย เดินเนี่ยเฮาเนี่ย เดินไปมา บายบายเนอะ เดี๋ยวเฮาไปถ่ายตอนเย็นเนอะ บ๊ายบาย